คิวมิ้นท์เมยแฟมิลี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้พบกับช่อง
คิวมิ้น
คิวมิ้นเมยแฟมิลี่นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรคะ
เรามาออกกำลังกายครับ
วันนี้เรามาออกกำลังกายพาพี่คิวมาออกกำลังกายนะคะ
เพราะหมอบอกว่าพี่
เพราะว่า
พี่หมอบอกว่าให้พี่ลดน้ำหนักค่ะ
โอ้ย
เพราะหมอบอกว่าให้พี่ลดน้ำหนักเพราะว่าอย่าพี่ เวลาพี่โตไปพี่จะโตเท่านี้
โอ้โหพอดีเราไปหาหมอมาใช่ไหมลูก ทีนี้คุณหมอบอกว่าเมื่อสองปีที่แล้วเราไปหาคุณหมอพี่คิวหนักที่สามสิบกิโลทีนี้เราไปหาอีกตอนนี้พี่คิวหนักสี่สิบหกกิโลแล้วคุณหมอว่าน้ำหนักพี่คิวสองปีขึ้นไปสิบ สิบหกกิโลก็คือตกไปปีละแปดกิโล
ร้อยกิโล
ฉะนั้นหมอก็เลยบอกว่าให้พี่คิวลดน้ำหนักลงด้วยนะคะเพราะว่าถ้าอายุสิบห้าปีพี่คิวจะน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโล
ร้อยกิโล
หมอก็เลยบอกว่าให้พี่คิวมาออกกำลังกายนะคะทีนี้เราก็เลยมาออกกำลังกายทั้งบ้านเลยนะคะโดยน้องเมยมาด้วยไหมคะ
ไม่มาค่ะ
อ่าน้องเมยมาออกกำลังกายเป็นเพื่อนพี่คิวด้วยอ่ะพี่คิวไปวิ่งได้แล้วครับสู้ไหม
สู้ไม่สู้
สู้
สู้
ไปทางไหนเนี่ย
เอาพี่ตรงนู้นไงลูกอ่ะไปพี่คิววิ่ง
คิวสู้สู้พี่คิวสู้ตายพี่คิว
วิ่งวิ่งวิ่ง เย้ อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วพี่คิว
ที่สองครับ
รอบที่เท่าไหร่ลูก
รอบที่อันนี้รอบที่สาม
รอบที่สามเหนื่อยไหมลูก สู้ไหม สู้คิวหันหน้ามาบอก